ครูประจำชั้นด้วย
ค่ะ วิ่งหาอุปกรณ์ให้นักเรียนนะคะ
ครับตอนนี้ผลคะแนนได้มาอยู่ในมือของผมแล้วครับ เดี๋ยวให้คุณครูอับสรประกาศบ้างครับ
เดี๋ยวให้นักเรียนได้โชว์ตัวอีกสักเล็กน้อยมองกล้องมองกล้องนะคะ
ใครกันนะ
ใครกันนะ ที่จะได้รับรางวัล Popular Vote ในระดับสายชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
อ่า ใช่แล้วครับ
ผลคะแนนอยู่ในมือครูแล้ว นักเรียนคิดว่าสายชั้นมไหนคะมสี่ไหม
มอไหนครับ
มไหนคะมห้าจริงๆค่ะ
ขึ้นต้นด้วยห้าครับ
ขึ้นต้นด้วยห้านะคะห้าทับ
ทับ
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 ทับสองค่ะ
สองครับ
ห้าทับสองค่ะ โอ้โห
ครับขอแสดงความยินดีกับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองด้วยครับ และขอบคุณผู้เข้าประกวดมปลายทุกท่านครับ เชิญพักด้านหลังเวทีครับ
สวยจริงๆนะคะ ให้ผู้เข้าประกวดพักผ่อนเพื่อเตรียมลุ้นคะแนน คนที่ฝากมา
ใช่แล้วครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาต